tokusou sentai dekaranger エスピーディースペシャルポリス dekaranger。燃えるハートでクールに戦うごにんの刑事たち。彼らの任務は地球に侵入した宇宙の犯罪者たちと戦い、人々の平和と安全を守ることである。
光を街の天使たちに届け、輝く夢。
สวัสดีครับ นี่คือการ review Race Title อุปกรณ์แปลงร่างในซีรีส์ทันโซ sentai dekaranger หรือในชื่อไทยคือขบวนการผู้พิทักษ์ dekaranger อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นของเดกะเบรกหรือไอระเทคคัง ชื่อเล่นว่าเทสสึเป็นตำรวจที่หน่วยพิเศษส่งมาเพื่อรับมือการโจมตีของเอเลียนไนเซอร์ เอเลียนไนเซอร์ในที่นี้ก็คือพวกอาชญากรอวกาศหรือตัวร้ายของเรื่องนี้นั่นเองครับ เทสสึเป็นน้องใหม่ไฟแรงในอดีตเทสสึนี้เป็นเด็กของโลกมนุษย์ครับไม่ใช่เด็กต่างดาว แล้วแม่เขานี่ได้ถูกฆ่าตาย เขาจึงมีแรงฮึดว่าเขาต้องจัดการไอ้พวกเอเลี่ยนไนเซอร์ให้ได้เขาจึงไปสมัครเป็นตำรวจอวกาศ เพื่อจะสืบว่าใครเป็นคนฆ่าแม่ของเขา เทสึชอบหญิงสาวที่มีอายุค่อนข้างมาก เพราะว่าในช่วงวัยเด็กเนื่องจากที่แม่เทสึถูกฆ่านี้ เขาได้เขาไม่มีความอบอุ่นจากแม่เขาจึงชอบผู้หญิงที่มีอายุค่อนข้าง หรือสาวแก่ครับ อายุค่อนข้างมาก แล้วเทสึยังชอบถูกจับไปเป็นจับไปแต่งหญิงครับ เพื่อล่อเอเลี่ยนไนเซอร์นะครับคำพูดประจำตัวของเทสึก็คือเทสึนะครับ nonsense ซึ่งมักจะพูดในเหตุการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ หรือไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนเนี่ยนะครับเอาครับ เราจะมาดูกับเจ้าตัวนี้กันเลย เจ้าตัวนี้ก็ต้องขอบคุณเว็บมดเอ็กทอยนะครับ ที่มีพื้นที่ดีในการซื้อขายกันนะครับ เราจะลองดูข้างในกันเลย เจ้าตัวนี้ก็ได้มาในราคาที่ไม่สูง เพราะว่าซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างเก่าแล้ว ลืมไปครับ พูดถึงกล่อง กล่องทำมาได้ดีครับ ครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็น ต่อไป คู่มือครับ ในการเล่น เรารู้แล้วก็ช่างมัน อุปกรณ์สำคัญในการเล่นไม่มีก็เล่นไม่ได้ เจ้านี่ครับ เลทเทิลกับสายรัดข้อมือ เป็นสายรัดข้อมือที่มีขนาดค่อนข้างขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ก็พอรัดข้อมือของผมได้ แต่ถ้าเทียบกับโกโก้เชนเจอร์ที่ review ครั้งที่แล้ว ตัวนี้อันเล็กกว่าครับ นะครับนี่ก็คือ สายรัดข้อมือไม่สามารถทำให้เหมือนในเรื่องได้ เพราะในเรื่องนี้จะเป็น สีน้ำเงินและมีแถบสีทองข้างๆ ครับและตัวสำคัญ เรสทัน ไอตัวนี้ผมคงพบสัจธรรมข้อหนึ่งเกี่ยวกับ เนี่ยครับขบวนการ sentai เป็นปุ่มกดให้บุ๋มลงไปแล้วใส่ถ่านครับ เหมือนกันสองสามครั้งแล้วไม่แน่อาจจะเหมือนกันหมดก็ได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งครับ ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อน ในนี้เขาเขียนว่าบันได ไชน่า สองพันสี่ แต่ที่กล่องระบุว่าบันได สองพันหก อาจจะเป็นว่า ของเก่า ตัวของเล่นเก่ากล่องใหม่ ครับก็จะเป็นแบบนี้ เราจะมาเริ่มกันเลยกับเปิดเครื่องครับปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้แดงสดใส เมื่อก็จะมี เปิดก็จะมีไฟขึ้นนะครับตรงนี้จะมีสี่ดวงตรงนี้ก็อีกสองดวงนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟสีเขียว สีเขียวสองดวงสีเหลืองและก็สีแดงตรงนี้ก็เป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับ ลองเปิดดูเลย ครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ครับกดปุ่มนี้ วี ไอ เป็นโหมดถ้ายังไม่ แปลงถ้ายังไม่ทำอะไรกับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น โหมดเนี่ยครับ โทรเข้า ก็มีเสียงเหมือนมีคนโทรเข้ามาก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับแล้วก็จะมีไฟขึ้นเป็นแบบนี้ครับ ครับเสียงก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เนี่ยครับปุ่มที่เอาไว้สำหรับ แปลงร่างเป็นเดกะเบรก ใน เรื่องนะครับเอ่อเทสึเขาจะ พูดว่า Emergency dekaranger นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้เพื่อแปลงร่างแล้วก็สักระยะหนึ่งเขาก็จะพูดว่า Face On เพื่อเรียกหน้ากากมาใส่ที่หัวเราก็จะมาลองดูกันเลย Emergency dekaranger Face On ครับเขาก็จะทำเขาก็จะพูดแบบนี้ตามถ้าใครได้ดูคลิป review sushichanger ของผมผมก็จะเกริ่นไว้แล้วว่าจะมา review เจ้าตัวนี้ในอีกไม่นานแล้วปิดท้ายด้วยการแปลงร่างของเทสึนะครับ แล้วก็ลองดูอีกครั้งนึงครับแบบผมไม่พูดเลย ครับก็จะเป็นเสียงแบบนี้ส่วนใหญ่ ของแปลงร่าง ถ้ากดปุ่มแปลงร่างซ้ำแล้วก็จะมีเสียงไปเลยแต่ตัวนี้แปลกครับ กดปุ่มตัวนี้ครับ ไม่มีเสียงเราต้องปิดฝาพับตัวนี้ลงไปก่อนถึงจะมีเสียงขึ้นมาต่อนะครับ ครับ ต่อไปเจ้าแฮมมอเตอร์ไซค์เอาไว้ทำอะไร นี่ครับ ยกขึ้นมีเสียง เอาไว้ใช้ท่าไม้ตาย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่า Hammer Shoot ครับ ก็วิธีใช้ก็คือบิดแฮนด์ไปข้างหลัง กี่ครั้งก็ได้ตามใจท่าน ตามใจคุณนะครับ ก็บิดไป แล้วให้เสียงหายหมดก่อน แล้วก็เก็บเจ้าตัวนี้ลงไป ก็จะมีเสียงท่าไม้ตาย Hammer Shoot นะครับ เราจะลองดู สมมติผมจะบิดไปสิบครั้งเนี้ยหนึ่งก็ถ้ากดค้างก็จะเป็นเสียงแบบนี้ แล้วก็พอเสียงหายหมดเอาลง ครับก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ของ Hammer Shoot ครับ แล้ว Judgment Mode ทำไงล่ะ โหมดพิพากษา ยกแฮนด์ขึ้น แล้วกดปุ่ม วี ไอ นี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งในการเปลี่ยนโหมด จากทูเป็นพิพากษาก็กดปุ่มนี้ ก็ถ้าใครเคยดูนะครับในเรื่อง dekaranger นะครับ ก็จะมีการพิพากษาอยู่สองแบบก็คือ แบบให้ประหารนักโทษกับปล่อยนักโทษก็คือฝั่งนี้เขาจะยึดไอ้บันไดจะยึดสองตัวนี้เป็นหลักก็คือถ้าเรามาบิดตอนไฟอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นปล่อยนักโทษเป็นไฟสีเขียว ถ้าบิดตอนไฟสีแดงก็จะคือให้ประหารนักโทษได้นะครับ เราจะมาลองดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือจะเป็นเสียงเหมือนเป็นอิสระอย่างนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะไม่สามารถประหารนักโทษได้ อีกอันนึงก็คือเนี่ยครับ มาตรงไฟสีแดง สามารถประหารนักโทษได้ แต่ไอ้ตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัว เอ่อ เอส พี License ของ Deka Master หรือพวก dekaranger ที่ทำมาเป็นของเล่นก็คือ อันนั้นเมื่อ Judgment Mode แล้วจะสลับไปเป็นผิดถูกผิดถูก ก็คือจะสลับกันนะครับ ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น ตอนนี้จะให้ผิด ตอนนี้จะให้ถูก ถูกผิดผิดไปอย่างนี้ทำไม่ได้ครับ แต่ตัวนี้สามารถทำได้ เมื่อกี้ผมได้กดผิดไปแล้ว อันนี้ก็มาผิดอีก อันนี้ก็กลับมาถูก ผิดถูก เราจะกำหนดเองได้ แล้วแต่จังหวะนะครับ แล้วถ้ามาอยู่ตรงนี้ เราจะเลื่อนให้เหมือนในเรื่องก็ ถ้าเป็นแบบนี้เทสสึก็จะหมุนแฮนด์มอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาเก็บลง แล้วก็เป็นการประหารนักโทษไปนะครับ นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่บันไดผลิตออกมาอย่างหนึ่งก็นับได้ว่า ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ดีครับสำหรับบันไดที่หลังจากพลาดในการทำ เอส พี License มาแล้วก็มาปรับปรุงให้ดีขึ้นกับตัวนี้ก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัด งั้น วันนี้ผมก็ขอจบการ review เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
悪の匂いを逃しはしない。